สวัสดีค่ะ เค้าฝนมานะคะ ครั้งแรกของปี 69 ค่ะ แต่ไม่มั่นใจนะคะว่าจะตก <laughs> ต้องรอค่ะ ว่าจะตกไหม ให้ชมดวงอาทิตย์ค่ะ นานๆครั้งเราถึงจะสามารถมองดวงอาทิตย์ได้นะคะ แต่ก็ไม่เห็นดวงแล้วค่ะ เห็นแค่แสงอะนะคะ เมฆบังหมดค่ะ โรงงานทำเสียงดังนกบินหนีหมดเลย เหลือตัวหนึ่งตัวนี้ไม่กลัวเสียงเลยไม่บิน นกเขาตัวนี้นกเขา เมื่อสักครู่เป็นนกเอี้ยงบินหนีหมดเลย รอชมสัก9 นาทีนะคะ ดูว่าฝนจะลงไหม นกเขาบินหนีแล้ว ไม่มีเสียงนกร้องเลยทีนี้ <laughs> ลมเริ่มมาเอื่อยๆแล้ว ยอดไม้เริ่มไหวแล้ว เสียงฝนเริ่มมาเปาะแปะเปาะแปะนะคะ ที่ลงหลังคาลงรถนะคะ ก็เลยเสียงดัง ก็คิดว่าน่าจะแค่เปาะแปะเนี่ยแหละค่ะ คงไม่ลงหนัก น่าจะไม่ตกแล้วค่ะฝน รู้สึกว่าท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น น่าจะไม่ตกแล้ว เสียงนกก็ไม่มี มีเสียงนกเขาไกลๆนะคะ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวพาเดินไปต้นกระท้อนแล้วกัน จะพาไปชมดอกกระท้อนค่ะ <laughs> ปีนี้กระท้อนออกดอกเยอะค่ะ แต่เรื่องลูกผลอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ไหม มีรังนกด้วยค่ะนั่น นกกระจอกมาทำรังค่ะ อยู่ที่ต้นกระท้อนนะคะ นี่ค่ะ ช่อดอกเขา ไม่แน่ใจว่าจะ ก็พอดูรู้นะคะว่าเป็นช่อดอกแต่อาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่ ดอกเขาบานแล้วก็เริ่มโรยแล้วด้วยค่ะ เพราะว่ามีดอกร่วงลงพื้นแล้ว แล้วก็สังเกตดูว่าเป็นติดลูกไหม อันนี้ก็คือจะไม่ค่อยเห็นมีสักเท่าไหร่นะคะ น่าจะไม่ค่อยได้ลูกหรอกค่ะ แต่ดอกออกเยอะมากเลย ไม่รู้เป็นอะไรถ้าไม่ติด <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ